Horror วันละนิดจิตแจ่มใสวันนี้นะครับ ผมพาทุกคนมาขึ้นรถไฟครับ นี่คือรถไฟ Shinkansen เกมนี้มีชื่อว่า Shinkansen Zero นะฮะ เกมนี้เป็นเกมแนวจะเรียกชื่อแนวว่าอะไรดีอะคือเป็นการเดินไปเจออะไรผิดปกติให้เดินกลับ ถ้าเกิดไม่เจออะไรผิดปกติให้เดินต่อไป คือมันเป็นเทรนด์อยู่ในตอนนี้ในเกม Horror นะฮะ เจออะไรผิดปกติเดินกลับ ไม่เจออะไรผิดปกติเดินต่อไป นี่คือแนวเกมนะฮะ <laughs> เรามาเล่นกันดูเลย No anomaly in this area โอเค พื้นที่ตรงนี้ปกติ เดินไปข้างหน้า โอ้โห เมาส์เร็วมากแป๊บหนึ่ง เมาส์ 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 สองเลยเหรอ <laughs> กลัวจะหันจอไม่ทันใช่ไหม ต้องกดปุ่มอะไรไหม อ๋อ นี่ประตู โอ้โห ห้องน้ำ ห้องน้ำดีมาก รถไฟ ไปต่อไม่ได้ ไปทางไหนอะป้ายเขียนไปทางนี้ ไปข้างหน้า อ๋อ ต้องคลิกโถยโอเค นี่คือ ห้องโดยสารที่7 ถ้าเจออะไรผิดปกตินะฮะ ให้เดินกลับ มันน้องแมว น้องแมวช่วยให้เราจำได้ดีขึ้นไหม มันจะเปลี่ยนอะไรไปบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปบ้าง รายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่รู้ว่าถึงขั้นไหนนะฮะ ตัวหนังสือด้วยไหม ที่นั่ง โอเค มีคนนั่งอยู่ตรงนี้ สวัสดีครับพี่ พี่ครับ พี่มาคนเดียวเหรอครับพี่ อกหักแน่เลย ไม่เป็นไรนะพี่นะ ชีวิตยังอีกไกลนะพี่นะ พอจะมีสัก500ไหม <laughs> ไปซื้อตั๋วขึ้นคันใหม่ดีกว่า นี่คือตัวเรา เป็นพนักงานออฟฟิศต้องจำก่อนใช่ไหม อันนี้ยังไม่มีอะไรผิดปกติ ต้องจำก่อนเดี๋ยวนะ พี่เขาเอากระเป๋ามาใช่ไหม พี่เขาแต่งใส่เสื้อเป็นสูทเหมือนกันนะฮะ มีกระเป๋านะครับ ตรงนี้ รองเท้า มองตามด้วย หน้าเหมือนคนจริงมาก อันนั้นคุณแม่หรือว่าพี่ คุณแม่หรือพี่หรืออะไร โอเค มีคนโดยสารอยู่3คน ปกติคือมี3คน อ่ะ เปิดประตู ครับผม อันนี้คือเดินกลับ อันนี้เดินต่อไป ตรงนี้คือจะปกติไม่มีอะไร สวัสดีคุณพี่คนเดิม นั่งเหมือนเดิมกระเป๋าใบเดิม เอ๊ะ อ๋อ อยู่โอ้
こんにちは。
สวัสดีครับคุณ ทำไมเมื่อกี้ไม่คุย ครับ สวัสดีครับ ว่าไง
何してるの？
มีอะไรปกติเหรอ ก็ไม่มี ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
また会ったね。
วนลูปเหรอ อ้าว รู้ด้วยเหรอ
暇なんだ。
อ๋อ พี่สาว เบื่อมากเลยพี่หลับตลอดทางเลยเนี่ย
いくら待っても。
รอนานเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่ตื่น
すっごく待っても起きないんだもん。
เธอไม่ลืมตาแน่ใจว่าหลับ แน่ใจว่าหลับ
でもお兄さんがゲームしてくれるから、
แต่ว่าตอนนี้คุณกำลังเล่นเกม
もう大丈夫。
ผมรู้สึกดีมากเลย
ゲームのルールは知ってる？
รู้ไหมว่ากฎของเกมนี้คืออะไร รู้สิครับ เล่นมาหลายเกมแล้ว
戻る。
เห็นอะไรผิดปกติเนี่ย กับหลังหัน
簡単でしょ？ゲームを終わらせる方法？
อยากจบเกมไหม
それは、0 号車まで行ってその先の運転室でブレートイレの車両は。
ไปถึงขบวนที่ 0ให้ได้นะ ครับรู้แล้วครับรู้ครับไม่ต้องอธิบายอีกรอบหนึ่งเข้าใจ
よかった。
โยกตะ
じゃあ後でまた会おうね。
เจอปลายทางนะอ้าว นี่เล่นเกมด้วยเหรอแสดงว่าอันนี้คือรอบแรกมา เราพร้อมแล้วเราจำได้ทุกอย่าง เก้าอี้มีกี่ที่นั่งนะ อ่ะอันนี้คือของจริงฮะอันนี้คือเริ่มต้นของจริงสิ่งผิดปกติ มันมีทั้งแบบเพิ่มเข้ามาหายไปหรือว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลง มีทุกอย่าง มันลายตานะเนี่ย หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาซ้ายขวา เห็น ปลุกไม่ได้อีกหลับนับว่าเป็นสิ่งผิดปกติไหม เจ้าหนูหายไป นับว่าผิดปกติไหมอันนี้รูป ไม่ได้จำเมื่อกี้อันนี้คือคุณหมอซ้ายมือเป็นเหมือนคุณพยาบาลไม่ใช่อันนี้น่าจะเป็น ร้านเบเกอรี่หรือเปล่า เดินต่อไปก่อนเดินต่อไปก่อน เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่านับหรือเปล่า เอาละฮะ ห้องที่6น้องแมวยังอยู่อันนี้ ดูที่กระจกด้วยที่กระจกมันเยอะมากเลยมันหลายหลายพื้นที่ มีอะไรผิดปกติไหม มีอะไรผิดปกติ ใช่ไม่มี อันนี้ เหมือนเดิมอันนี้เหมือนเดิม กระเป๋าไม่ทันได้สังเกตข้างบนกระเป๋ามีไหมเอาเป็นว่ากระเป๋ามีก่อนแล้วกันนะฮะ กระเป๋าน่าจะมี กระเป๋าน่าจะมีเดินต่อไป ถ้าไม่มีกระเป๋าคือผิด กระเป๋าน่าจะมี กระเป๋าต้องไม่มีนะอ๋อกระเป๋ามีนี่กระเป๋ามี มันมีอะไรผิดอ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวนะผมว่าเดินจากข้างหน้าดีกว่าฮะกระเป๋าต้องมีนะครับ กระเป๋าต้องมีป้ายถูกต้องอันนี้คุณหมอ เดินจากทางนี้ง่ายกว่าเยอะ ง่ายกว่าเยอะง่ายกว่าเยอะที่หน้าต่างด้วย บนพื้นหลังพนักพิงใช่ไหม เผื่อจะมีอะไรแปะอยู่อันนี้ไม่มีโอเค ห้องที่6แน่นอน <laughs> โอเคได้แล้ว เราไปข้างหน้าก่อนแล้วก็เดินกลับมาง่ายกว่าฮะกระเป๋าเหมือนเดิมเพราะว่ามันดูยากไงดูซ้ายขวา อือฮึ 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 ข้างบนเหรอกระเป๋ายังอยู่ ไม่มีเลยฮะ20 19อ๋อตัวเลขอาจจะมีการเปลี่ยนตำแหน่งตัวเลข16 17 18 19 20ตัวเลขก็ถูกหมดฮะ ดูทีละด้านดีกว่า อ๋อต้องดูด้วยว่าเขานั่งที่ตรงไหนเบอร์4นะเบอร์4ไม่มีโอเค เอ๊ะเลข2ทำไมเป็นเลข2 <laughs> อะไรมันเปลี่ยนไปล่ะ อันนี้นับไหมเนี่ยมันอาจจะมีหายไปใช่ไหม ที่เป็นตรงนี้ใช่ไหมมันน่าจะมีหายไปบ้างอ๋ออยู่ข้างนอกด้วย โอ้ I see I see โอเคเจอแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลยพื้นมี3รอย พื้นมันมีรอย3รอย อ่ะเบอร์6โอเคครับ แสดงว่าเมื่อกี้รอบนั้นคือเลข2ที่ผิด1 2 3ดูทั้งข้างหน้าข้างหลังนะฮะที่นั่ง4อ่ะโอเคไป น่าจะปกติ <laughs> อะไรมันเปลี่ยนล่ะเมื่อกี้โอ้ เบอร์16ถูกต้องนั่งที่เบอร์16กระเป๋าเหมือนเดิม7 6 5 4 3 2โอ้ ภาพเหมือนจริงใช่ไหม <laughs> ออกมาจากป้าย รู้สึกว่าในป้ายจะ ดูสาววันนี้นะโฆษณาแบบสมจริง โอเค เบอร์6อ่ะถูกต้องติ๊กเกอร์2อัน ป้ายน้องแมว บอกแล้วว่าในรูปดูสาวกว่าออกมา <laughs> เป็นที่แสงเหรอ อันนี้ป้ายอ๋อตรงนี้ด้วยป้าย This is Shinkansen Zero ไปที่โตเกียวโอเคต้องจำเอาไว้ หน้าต่างปิด หน้าต่างปิดหน้าต่างปิดโอเคเบอร์5ใช่ไหมเบอร์5โอเคครับสติ๊กเกอร์2อันน้องแมว คุณพี่ผู้ชายนั่งที่เดิมกระเป๋าถูกต้อง พยายามดูแล้วนะครับไม่เจออะไรผิดปกติเลย ทั้งที่นั่งทั้งหน้าต่างตัวเลขถูกหมด ไป โอ้โหถูกต้องแล้วแถม <laughs> easy ด้วยทำไมมันง่ายอย่างนี้อันนี้ คุณพี่ยืนไปแล้วครับ เอามองหน้าด้วย แล้วตรงนู้นนั่งได้ยังไง ตรงนี้นั่งได้ยังไงครับ เดี๋ยวหลับแบบเป็นกิจลักษณะเลยนะหลับไม่ตื่นเลยอันนี้ หลับของแท้ ไม่ผิดปกติก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะฮะอย่างนี้เบอร์3นี่ถูกต้อง <laughs> ทีนี้มาลุ้นกันต่อ3 2 1โอเคคุณโฆษณายังอยู่ มาด้านนี้ ป้ายคุณหมอ14 15 16 17 18 19 20เอาละฮะเหมือนเดิมอีกแล้วเอาแล้วไอ้ที่ไม่มีอะไรปกตินี่แหละมันน่าสงสัยที่สุดโอ้โห โอ้โห เจ็บปวดเหลือเกิน โอ้โหอุตส่าห์มาถึง3เบอร์6มาสิมาอันนี้อะไรมืออะไรเนี่ย <laughs> มือเบอร์13อย่างเงี้ยดูง่าย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเบอร์5ดูที่คนนั่งปกติก่อน ไม่มีฮะรอบนี้ ปกติรอบนี้ปกติ นี่ไงเบอร์4ต้องไปแบบ speedrun แบบนี้ รอบนี้ต้องมีฮะเพราะว่าเมื่อกี้ไม่มีแล้ว รอบนี้ต้องมีสิ่งผิดปกติ เอ๊ะ789อ๋อถูกต้อง ไม่เห็นจริงๆฮะไม่มีเลย ป้ายถูกต้องอันนี้ปกติไปเลยไป เอ๊ถูกต้อง2อันต่อกันเลยไม่มีอะไรผิดปกติ อันนี้ต้องมีแล้วล่ะไม่มีมันจะผิดปกติเกินไป ดูข้างบนก่อน ข้างบนกระเป๋า ไฟที่พื้นโอเคที่นั่งที่1ที่2ที่3ที่4พี่เขาก็ยังอยู่ โอ้ โอ้ โอ้ดวงตา โอ้โห2แล้วโอ้ใครมานั่งกินข้าว โอ้มีหนังสือด้วย หยิบ แล้ว ยังไง achievement เหรอเฮ้ยน่ารักดีอันนี้ มีของวางเกลื่อนในขบวนรถไฟ ที่นั่งก็ปรับใหม่ แล้วคุณพี่ ก็ยังอยู่ ประตูที่1แล้ว เหลืออีก2ห้อง มันต้องมีสิมันต้องมีสิ่งผิดปกติ ด้านนี้ไม่มีด้านนี้กระเป๋าข้างบน ป้ายนะฮะ ตัวเลขตัวเลขตัวเลขใช่ไหมมันไม่ใช่เบอร์4ครับเราเข้ามาที่ เบอร์1เราเข้ามาที่เบอร์1เกือบไปแล้ว เราเข้ามาที่เบอร์1มันก็ต้องเป็นเบอร์0เบอร์0เบอร์0แล้ว ผ่านหรือยัง ถือว่าผ่านไหม มันต้องเปิดประตูอีกบานหนึ่งใช่ไหมถึงจะผ่านเบอร์0ถูกต้องฮะข้างหน้า กระเป๋าเหมือนเดิม ที่นั่งไม่มีนะเมื่อกี้ คุณพี่ก็นั่งเหมือนเดิม ที่พื้นที่เก้าอี้ที่หน้าต่างไม่มีครับ โอ้มันเป็นห้องสุดท้ายซะด้วย ทำไมไม่เจออะไรผิดปกติ ข้างบน มีอะไรปกติไหม หลังเก้าอี้ มันปกติเอ้ยประตูเปิด ประตูเปิดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> ประตูเปิด เฮ้ย ประตูมันเปิดอย่างนี้ถือว่าผิดปกติไหมอะ เอาล่ะผมว่ากลับดีกว่าครับ คืออย่างอื่นไม่มีอะไรผิดปกติแต่ว่าประตูมันน่าจะใช่อ่ะ เฮ้ย อ้าวถูก เย้เรียบร้อย ผ่านแล้วใช่ไหมผ่านแล้วใช่ไหม โอ้โห โอ้ โอ้ คุณพี่ก็ยังไม่ตื่นอีก เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย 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 เสียงใครวิ่ง มีเสียง
本日は新幹線をご利用いただき、
โปรดทราบครับโปรดทราบ คือตอนนี้เราหยุดนะครับเพราะว่ามีอุบัติเหตุนะครับผม
列車におきまして、線路上での接触事故がありましたところ、
ขอโทษสำหรับการดีเลย์ด้วยนะครับอาจจะช้านิดนึง
誠にご迷惑をおかけいたします。
แล้ว ยังไงผมต้องเปิดประตูเหรอ อันนี้คือเปิดประตูใช่ไหม เปิด โอ้ Clear Blue Car คืออะไร คุณอีกแล้วเหรอครับ
成功したんだね。
คุณผ่านใช่ไหมเนี่ย มันครึ่งทางเอง
よしてよ。
<laughs> ยังไม่จบเหรอ ไม่รู้เหรอว่า Shinkansen เนี่ยมีขบวนเขียวด้วยนะ เมื่อกี้คือน้ำเงิน อันนี้คือเขียว อ๋อ ที่นั่ง เฮ้ย มีคนลุกขึ้นด้วย อ๋อ ที่นั่งไม่เหมือนเดิม อีเวนต์ไม่เหมือนเดิม เริ่มต้นจำกันใหม่อีกรอบนึง เมื่อกี้คุณพี่ยืน โอ้โห โอ้ โห Terminator เหรอ <laughs> โอ้ อันนี้น่ากลัว เบอร์4เหมือนกันฮะ อ่ะ โอเค ผมว่าประมาณนี้ก่อน ผมเล่นเกมพวกนี้นานๆไม่ได้นะ มันลายตาจริงๆ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร มันเกิดอาการลายตา อ่ะ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ